แถวเลย นิดเดียวเลย
เรามาเที่ยวทะเล ได้ยินเสียงแบบ
ทางนู้นนะขึ้นทางนู้นนะ น้ำเข้า น้ำเข้านิดนึง
ผิดด้านกันหน่อยมาบางทีมันอาจ
ใช่ใช่ อะไรก็ง่ายๆว่า ดึงเลยฮะ สวิตช์ ป้อนให้ buzzer กับ LED
ใช้ตัวแค่นั้นมี
นี่แหละเอาบัตรเพียวๆเลยมันก็ไม่ต้องหนึ่งผมมองว่าต่อไปเนี่ยผมอยากให้ทุกคนบัตรกีได้
ไม่รู้ว่าอะไร
ไม่ได้ ในระยะที่นิดหน่อย
range ในนี้ไม่ได้เลย
ใช่ คือข้างล่างเนี่ยมีไฟอยู่แล้ว
ใช่มีไฟอยู่
มีไฟ เนี่ยจิ้มตรงไหน ได้หมดเลยอ่ะ ต้องลุยแล้ว ต้องลุยแล้วทำยังไงดีอ่ะอ๋อลงมาก่อนนะ
คนนี้ไปก่อนใช่ไหมเราจะไปถึงเราใช่ไหม
ใช่ครับไม่ถึงเรานี่ไปก่อนนะครับแน่นอนยังไงน้ำซึมไปถึงพื้นใต้ดินแน่นอน
จบ
ตรงหัวปลั๊กก็แต่คราวนี้เวลามันอันตรายมันอันตรายแบบไหนอ่ะเชิญครับขอบคุณน้องอ๋อนะฮะ นั่นหมายความว่าในรัศมีก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมไปเจอแท้งน้ำไอ้1,000 ลิตรนะครับ แพร่ออกมาประมาณเมตรหนึ่งถ้าเดินถ้าจำเป็นต้องเดินเดินห่างรั้วครับ เพราะเราไม่รู้บ้านบางคนนะฮะยิ่งบ้านหรูๆใช่ไหมครับประตูไฟฟ้า
ไปดูดตายทั้งคู่
ครับผมซื้อมา350ช่วงน้ำท่วมนะถ้าไม่ท่วมน่าจะอยู่280มันต้องเด้งลง เล็บไม่มีฮะ อย่างเงี้ยหรือ5มิลลิแอมนะถ้ามีขายนะ
เขาเรียกเบรกเกอร์เหมือนกันนะ
เนี่ยผมแช่นะครับ
ที่ใช้ในห้องน้ำ
ก็คือไปบอกเวลาจะซื้อเขาบอกเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว
เพราะว่ามีเบรกเกอร์3ตัวอยู่ชั้นล่างใช่ไหมครับ
สองตัวไหน
1 2 3ไม่ใช่ครับรวมเอา3ตัวเนี่ยนะครับแล้วเอาแอมป์ของแต่ละตัวมารวมกันเช่น ปั๊มน้ำมีโอกาสติดสูงใช่ไหมครับพี่ซื้อแยกไปเลย1ตัว
ยังรั่วอยู่ทำไมมันมาติด
อ๋ออย่างนี้ครับเพราะว่าผมสับเบรกเกอร์ขึ้น
อ๋อสับไปขึ้น
ใช่จริงๆตอนนี้ตัดใช่ไหมฮะ ผมยกขึ้นมามันตัดเรียบร้อยแล้วนี้จึ้งเข้าไปนะครับผ่านโหลดกับแหล่งจ่ายหลอดไฟเนี่ยนะครับสมมุติว่ามีตู้ซักผ้าเนี่ยนะครับจะเท่ากับเราเหยียบบนพื้นเนี่ยตัวเราถึงกราวใช่ไหมฮะไฟก็จะวิ่งจากตู้ซักผ้าผ่านตัวเราลงกราวนะ220มา รั่วที่นี่แต่เราต่อสายดินต่อกราวลงไปใช่ไหมครับไฟเปล่าๆเนี่ย สายไฟเป็นตัวนำที่ดีกว่ากราวเป็นตัวนำที่ดีกว่าเพราะนั้นมันจะไม่ผ่านเราเพราะนั้นเนี่ยให้ไฟรั่วขนาดไหนถ้ามีกราวปั๊บเราเลยต้องต่อสายดิน
เขาไม่ดูดแล้วก็ลงกาวเพราะว่าเกียร์อยู่ทั้งสองเส้น
มีสองเส้นราคามันต่างกันนิดเดียวเอง เพราะนั้นคุณออกแบบดี เอาโครงสร้างของเหล็กมองเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ในนี้มองเห็นไหมมันมีไฟวิ่งดีไหมครับ มาเทสรัศมีได้เลย5 เมตร 10 เมตร ยังไม่เปิดสวิตช์ลูกยังไม่เปิดสวิตช์ลูก แล้วก็กำอย่างนี้จับอย่างนี้ครับจับอย่างนี้จับอย่างนี้ จับสีเหนือใต้อย่างนี้โดยที่มือต้องจับด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมนี่ไงตรงนี้ไงกดแบบนี้กดแบบนี้ให้เปิดสวิตช์ปุ่มเขียวเปิดย่างเขียวทุกคนย่าง
เปิดแล้วครับ
เสร็จแล้วเนี่ยจิ้มไปในน้ำนี่เห็นไหมมันจะมีไฟแดงติดขึ้นมาเห็นไหมครับ
มีแรง
เห็นไหมนี่อย่างคนนี้กดถูกแล้วครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแดงกันทุกคนเลยเห็นไหมโอเคครบทุกคนไหม ให้พี่อยากหมดเลยต้องรวมกลุ่มกันมาครับมาทำให้ที่นี่ก็ได้ มาช่วยกันสับวงสับท่อสับที่ขึ้นมาก็ได้หรืออะไรก็ได้ผมใช้ประมาณ2ต้องกำมือเราเป็นเปล่านะฟังก่อนนะครับอันนี้คือวิธีที่หนึ่งที่เราอยู่บนบกนะครับถูกเลยนะแต่ตอนนี้ที่พี่อ๋อไม่อันตรายเพราะว่าอยู่ระยะห่างพอสมควรนะครับ เราจะกวาดไม้เท้าไปซ้ายและขวาไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราค่อยเดินตามถ้าสมมุติเราไปเจอแบบนี้นะครับ เจอแบบนี้นั่นหมายความว่าระยะที่นะครับถ้าเดินผ่านนะครับจะถูกดูดแต่ถ้าตอนนี้เห็นไหมถูกดูดไหม ไม่ถูกดูดนะครับสีแดงนี้ไปได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไปไม่ได้ห้ามไปจริงๆแล้วนะถ้าสำหรับเด็กๆไม่ควรลงน้ำแล้วนะครับแล้วห้ามยุ่งกับถึงใกล้ๆอย่างนี้ด้วยครับโดนไฟดูดเอาง่ายๆเลยนะครับ ว่าเราไม่อยากให้มันลงแล้วมันลงไหมล่ะ
ไม่ลง
ไม่น้ำมันท่วมปะ อ๋อ มันมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ อ๋อครับยังใช้ได้อยู่ครับใช้ถ่าน9โวลต์สามารถถอดน็อตสองตัวนี้นะครับ แล้วถอดเปลี่ยนถ่านได้เลยครับนะครับจะลงทะเบียนกัน นิดนึงนะครับ เด็กๆก็ลงได้นะเขียนชื่อตัวเองเป็นเปล่าครับท่วมปั๊บไปแล้ว
นี่เหมือนว่ามันระดับเนี้ย
ต้องยกครับ ตอนที่เราอยู่บนข้างนอกเนี่ยถ้าเราจับไม้เท้าปั๊บใช่ไหมมือเราเนี่ยเขาถือว่า อะไรครับ
ทำไมมันเป็นแบบนี้
อะไรครับ
ทำไมมันเป็นแบบนี้
อ๋อมันจะได้ห่างตัวเรา เอามือคว้าเลยคว้าเลย
เย็น
ที่เขาชำนาญพื้นที่ เราจะปิดได้แล้ว